สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องกนิกาจาบาทินทบัณฑิตนะฮะ วิเชียรพืชผลท่านผู้ชม ตัดมาแล้ว 60,000 คิวนะครับ ทีนี้ก็คือเหลือไล่ระดับครับดึงกลับอย่างเดียวเลยอีกไม่กี่วันตรงนี้ก็จะเสร็จครับ คาดการจากสายตา ตรงนี้ครับไม่น่าจะเกิน3วันครับผู้ชม เริ่มแบกกันแล้วนะครับเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว1ตักฮะ กับแคท 320 D2 นะครับ เต็มอุ้มไม่ได้ครับท่านผู้ชม เพราะว่าลอกบางฮะ ดึงระดับก่อน หลายคนคงจะสงสัยนะครับผมทำคลิปช่วงนี้ทำไมไม่ทำ ช็อตเด็ดๆไว้ข้างหน้านะฮะ นั่นก็เพราะว่า มันมีการดูดคลิปครับท่านผู้ชมเอาคลิปผมนี่แหละไปทำใน TikTok ฮะกันเยอะเลย ไม่รู้จะปรามกันยังไงแล้ว ยิ่งปรามก็เหมือนยิ่งยุครับผมก็เลยแก้ลำด้วยการไม่ทำช็อตเด็ดข้างหน้านี่แหละ อยากดูช็อตเด็ดนะครับต้องเปิดมาดูข้างในฮะ แต่ว่าวันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมนะครับมารับชม งานแบบ flow นะครับลื่นไหล สำหรับคอนเซปต์ของแคทนะครับผู้ชม ถ้าเปรียบเป็นมวยเขาก็บอกว่าพูดน้อยต่อยหนักครับ ทะลุทะลวงฮะทุกมิติเลย เอาอยู่ครับสำหรับแคท รถมากันแน่นเลยครับท่านผู้ชม วันนี้เทง่ายครับ ทางทีมงานบอกว่าอยากเจอดินแบบนี้ฮะไม่ติดกระบะครับขึ้นกระบะนี่เทเกลี้ยงสะอาดเลย แต่ถ้าเกิดว่าหน้าดินนั้นเทยากครับเหนื่อยเลยแหละครับเทหน้าดิน ซุปเปอร์เก็ต โชกุนเรียกได้หมดครับท่านผู้ชม ปะ แหมลุงหนมต้องดูลุงหนมนะลุงหนมนี่สายควัน แม่กระตกหน่อยนึงครับ <laughs> อ้าวเรียบร้อยเลยครับ สตาร์ทไม่ติดหรือเปล่า เอาดูช็อตนี้นะผู้ชม38เราต้องกระตุกครับ ดับไปแล้ว มาเห็นเรามาเห็น เอา ดับครับท่านผู้ชม แม่38เราพลาดท่าจนได้ เรียบร้อยนะฮะในช็อตนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันมา ลากันเลยนะครับผมสวัสดีครับ